ผมมีคำถามจะถามว่า ทำไมคนเราเกิดมาต้องทำงานครับ
เออทำไมคนเราเกิดมาต้องทำงานเออคำถามนี้เข้าท่าให้ตีนแสกหน้าคนดีจัง ทำไมคนเราเกิดมาต้องทำงาน <coughs> ตอบ คนเรา เป็นจิตนิยามแล้วเป็นสัตว์โลก ชนิดที่มีจิตเจริญเจริญกว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเจริญกว่า มดหมูมด มดแมง จนกระทั่งไปถึงสัตว์ โตสัตว์มีแข้งมีขา มีตัวโต หมูหมากาไก่ช้างม้างูควาย เจริญกว่าทั้งนั้น ทีนี้ถามย้อนไปว่าสัตว์ทั้งหลายนี่สัตว์เดรัจฉานต่างๆมันทำงานไหม มันทำงานไหม
ทำครับ
มันทำงาน ทำงานอย่างน้อยมันก็ทำงานเลี้ยงชีพตัวเอง พึ่งตนเอง มันทำงานเลี้ยงตนเอง พึ่งตนเอง
อืม
สัตว์เดรัจฉานเนี่ย มันทำมันรู้จักทำงาน ถึงเวลานอนมันก็นอน ถึงเวลาตื่นมันก็ตื่นขึ้นมาทำงาน
เดินคนไปหาไม้ดีกว่า
หรือมันสัตว์ มันพักจะเรียกว่ามันพักก็ได้มันนอนก็ได้เหมือนกันนะ อ่ามันก็ทำงาน อ่าอย่างน้อยละเลี้ยงชีพตัวเองเพราะฉะนั้นเป็นคนที่มี ศักดิ์ มีศักดิ์ถึงขั้นมีจิตเจริญกว่าสัตว์เดรัจฉาน มันก็ต้องทำงานอย่างน้อยเลี้ยงตัวเองเหมือนสัตว์เดรัจฉานให้ได้ถึงจะไม่ต่ำกว่าเดรัจฉาน ถ้าคนคนใดไม่ทำงานเพื่อเลี้ยงตนเองเพื่อพึ่งตนเองคนนี่ นะ พอเกิดมาปุ๊บเนี่ยเลี้ยงตนเองไม่ได้หรอก ตัวน้อยๆนี่ไม่มีใครเลี้ยงไม่มีคนเลี้ยงไม่มีพ่อแม่เลี้ยงไม่มี พี่ป้าน้าหรือใครเลี้ยงเลยนะ ตายท่าเดียวนอนตายเฉยๆอย่างนั้นน่ะ คนเนี่ยเด็กพอเกิดมา ช่วยตัวเองไม่ได้เลยนอนอดอยากแห้งตายเฉยๆเนี่ย นะ ไม่เหมือนสัตว์เดรัจฉาน มันก็ยัง หาทางดิ้นรนหรือสัตว์เดรัจฉานบางตัวเกิดมาปั๊บ มันหากินได้เลย นะไม่เหมือนคน นะ เพราะฉะนั้นพื้นฐานอย่างน้อยต้องทำงาน พึ่งตนเองเลี้ยงชีพตนเองให้รอด คนที่เลี้ยงชีพตนเองไม่รอด จึงเป็นคนชั้นต่ำมากต่ำกว่าเดรัจฉาน คนที่ไม่ทำงานเลี้ยงตนเองให้รอดพึ่งตนเองไม่รอด เป็นคนชั้นต่ำมากเพราะฉะนั้นคนทุกคนต้องทำงาน ให้คุ้มกับการอยู่การกินของตนเองยิ่งเป็นระบบสาธารณโภคีเนี่ย เราทำงานที่เป็นงานดีๆอยู่ในสังคมเราแล้ว ทำแล้วเสร็จเราก็จะมีผล ผลแรงงานผลความรู้ผลแรงงานของเราทำ ก็รวมแล้วก็เราก็อาศัยกินผู้ที่ หาพืชพันธุ์ธัญญาหารมาให้กิน จึงเป็นของกินโดยตรงเราก็จะได้กินอย่างนี้โดยแรงงานของเรามันก็ไม่ ไม่ กรรมของเราก็ไม่เป็นหนี้ ถ้าเราเองเราไม่ได้มีแรงงานหรือกรรมอะไรอยู่ร่วมกันเลยเราก็กิน โดยที่เราไม่มีอะไรเลยเรามากินฟรีกินเบียดเบียนเราก็เป็นหนี้ นะ รู้เรื่องไหมเด็กๆเข้าใจไหม เราก็เป็นหนี้เพราะงั้นเราต้องทำงานให้มันคุ้มหนี้หรือยิ่งเกิน ยิ่งทำงานเกินที่เรากินเราใช้ ถือว่าเป็นกุศล ถือว่าเป็นสมบัติที่เหลือ ก็ยิ่งเหลือก็ยิ่ง นี่แหละเป็นคนเจริญเป็นคนรวยรวยอะไรรวยคุณธรรมรวยรวยกุศล รวยกุศลรวยรวยคุณธรรมรวยความดีงาม พยายามฟังที่หลวงปู่ อธิบายฟังนี่แหละอย่าเป็นคนขี้เกียจ ให้เป็นคนรู้จักทำงานที่ ท่านเนี่ยที่เนี่ยงานที่มันไม่ดีงานที่นี่ ผู้ใหญ่ห้ามใครห้ามบอกว่างานเอ้ยทำอย่างอย่างนี้อย่าทำเราก็ไม่ต้องทำงานที่ผู้ใหญ่พาทำมีเยอะแยะไป ช่วยงานนั้นงานนี้งานโน้น อะไรต่างๆมันก็จะเป็นคุณค่าเป็นประโยชน์ ชีวิตเราก็จะชำนาญชีวิตเราก็จะรู้งานรู้อะไรทำได้ ก็จะกลายเป็นคนมีคุณค่ามีประโยชน์ นะไม่เป็นคนที่เกิดมาเสียชาติเกิดเปล่าๆนะไม่ขาดทุน นะเกิดมาเป็นอยู่มีชีวิตไม่ขาดทุนตายไปแล้วมันก็จะมีวิบาก วิบากที่ดีสั่งสมไป ถ้ายิ่งมีปัญญาที่นี่สอนปัญญาปัญญาคือเป็นความรู้ความฉลาดปัญญานี่เป็นธาตุรู้ชนิดพิเศษของศาสนาพุทธ ที่หลวงปู่กำลังอธิบายอยู่ตอนนี้ ลึกซึ้งนะต้องฟังดีๆพวกเราปัญญาคือความรู้ความฉลาดที่รู้จักกิเลสและรู้จักวิธีทำให้กิเลสลด ทำให้กิเลสลดได้ ไม่ใช่รู้แต่ดีแต่ชั่วเท่านั้นดีชั่วนั้นเป็นเฉโก เป็นความรู้ทั่วไปในโลกรู้ความดีความชั่ว ส่วนปัญญานะรู้เกินกว่านั้นคือรู้เหตุที่มันพาเราชั่ว รู้เหตุที่มันพาเรามีกิเลส เหตุที่มันเป็นกิเลสทำให้เกิดกิเลสและลดมีปัญญามีความรู้ลดกิเลสได้ ศาสนาเทวนิยมไม่มีความรู้ในทางรู้จักกิเลสและทำให้กิเลสลดไม่มี ไม่มีเลย ซึ่งแม้จะพยายามค้นคว้าหาอยู่ก็ยังไม่สัมมาทิฏฐิ แม้จะชาวพุทธเองก็ยังสัมมาทิฏฐิกันไม่หมด ชาวพุทธเองอ่ะก็ไม่ใช่ว่าจะมีสัมมาทิฏฐิที่รู้จักกิเลส แล้วก็มีวิธีลดกิเลส ได้จริงกิเลสลดถูกฆ่าเป็นพลังงานฌาน เผาฆ่าตายไปเลย กิเลสมันถูกเผาฆ่าตายไปจนกระทั่ง ฆ่าหมด กิเลสาสวะ หมดอาสวะสิ้นอาสวะไม่เกิดอีกเลยไม่มีอีกเลยเป็นอรหันต์แล้วกิเลสไม่เกิดอีกเลย ตลอด จนปรินิพพานเป็นปริโยสาร อย่างนี้เป็นต้นนี่พระพุทธเจ้าท่านค้นพบสิ่งสุดยอดประเสริฐที่สุดเลย มีในศาสนาพุทธเนี่ย เพราะฉะนั้นพวกเราได้รู้จักอันนี้แล้วตามดีๆเกิดมาชาตินี้ได้เจอได้พบอย่าปละปล่อย ให้รู้ให้ได้รู้จักกิเลสแล้วก็ทำให้กิเลสลดให้ได้เป็น อะไรอริยะเป็นอรหันต์ให้ได้พยายามภาคเพียรจริงๆ เป็นสุดยอดในการเกิดมาเป็นคนที่ได้รู้สิ่งนี้แล้ว ถ้าไม่เช่นนั้นโอ้โหไปเป็นเทวนิยมกันไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติกี่ชาติหมุนวนอยู่แต่ดีชั่วชั่วดีดีชั่วชั่วดีดีชั่วชั่วดี เป็นวิบากหมุนเวียนอยู่อย่างนั้นน่ะได้ดี สูงขึ้นตกต่ำสูงขึ้นตกต่ำหมุนวนอย่างนั้นน่ะไม่มีจบ นะแต่ศาสนาพุทธนี้ ดีแล้วไม่ตกต่ำไม่ชั่วอีกเลย ไม่ชั่วแล้วยังแถมกิเลสไม่เกิดมาทำชั่วทำบาปทำภัยทำอะไร จนกิเลสหมดด้วยแล้วทำแต่ดีกิเลสก็หมดเรียกว่าสัพพปาปัสสะกรังกุศลสุปสัพพทา สัจจิตตปริโยตปนังอันนี้เป็นต้นนี่เป็นโอวาทสามของพระอรหันต์ เกิดเป็นคนอย่างนั้นมีหลักประกันนี้แล้วจะอยู่ไปอีกกี่ชาติก็เชิญหรือผู้เป็นอรหันต์แล้วสามารถที่จะ ตายแล้วสูญไปเลยตายแล้วเลิก เป็น ปรินิพพานเป็นปริโยสารแยกธาตุตัวเองไม่เกิดอีกเลยแยกธาตุเป็นดินน้ำไฟลมสลายไปเลยหมดความเป็นจิตนิยามได้ นี่เป็นสุดแห่งที่สุดเลยในความรู้ของมนุษยชาติ โอ้โหอธิบายตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเนี่ย
ครับผม วันนี้เด็กๆได้กำไรมากนะครับ
อ่า ฟังพอรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรเขาก็ฟังไปแต่ผู้ใหญ่เนี่ยฟังดีๆกันแล้วกัน
ก็
เด็กๆเขาก็ได้รู้
เจริญธรรม